สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบสี่ นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางการแทงหวยกว้างๆ วันนี้แก้วคงไม่ได้กลับมาไลฟ์หวยตอนเย็นนะ แก้วเลยบอกไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครจะรอแทงหวยวันนี้ วันนี้ไม่มีไลฟ์นะคะ วันนี้หมอมีประชุมช่วงบ่ายก็คือถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะไปทำผม ถึงยังไม่ได้สระเลยเห็นไหม อย่างเงี้ย แล้วก็รวบไปก่อน แล้วก็ไปประชุมตอนบ่ายนะคะ ก็เลยรีบทำคลิปให้ทุกคน วันนี้ใครรอไลฟ์ไม่มีนะ ก็ใช้แนวทางนี้ไปได้ยาวๆเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มาเริ่มดูกันนะคะ ว่าวันนี้คุณจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณบ้าง แก้วขอเริ่มคนที่ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์และวันพุธสองวันนี้อาทิตย์กับพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบายทุกหวยเลยนะ ไม่ว่าจะฮานอยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะวันอาทิตย์และวันพุธให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยการไม่สบาย เลขที่ใบเสร็จคิวใบที่หมอนัดหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือเลขที่ห้องพักก็ได้ ถ้าเราสุขภาพแข็งแรงดีลองไปดูคนใกล้ชิดนะคะ ว่าใครเจ็บป่วยอยู่นี่วันอาทิตย์และก็วันพุธนะคะ ส่วนคนที่เกิด วัน จันทร์และวันเสาร์ จันทร์กับวันเสาร์เมื่อคืนนอนบ้านที่หลังไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่นอนห้องพักอะไรซื้อเลขที่เมื่อคืนนอนพักอาศัยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และวันเสาร์เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขที่บ้านหลังนั้นหรือนอนห้องเลขที่เท่าไหร่ซื้อเลขห้องหลังนั้นนะคะจันทร์กับบ่าย ไม่ใช่จันทร์กับบ่ายจันทร์กับเสาร์ค่ะ ส่วนคนที่เกิด ในวันอังคารนะคะให้ซื้อเลขยานพาหนะนะคะยานพาหนะจะดีซื้อเลขที่ยานพาหนะเลยนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ประจำในวันนี้ใช้รถขับรถคันที่เลขที่เท่าไหร่ อันนั้นได้เลยหรือถ้าไม่มีรถประจำนั่งรถเมล์สายไหนประจำนะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ที่จ่ายค่าเดินทางเท่าไหร่ของวันนี้หรือตั๋วรถเมล์เลขเลขท้ายตั๋วรถเมล์ก็ได้นะคะสำหรับคนวันอังคาร ส่วนคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขที่อยู่เดี่ยวเกี่ยวกับการทำงานนะคะ รหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศเบอร์ที่ทำงานเบอร์ต่อโต๊ะได้หมดแต่ถ้าคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือเป็นนักศึกษาว่างงานนะคะได้เงินจากใครซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นค่ะ ส่วนวันศุกร์นะคะให้ซื้อเลขความรักนะคะความรักจะให้โชคให้ลาภโลกจะเป็นสีชมพูเลยซื้อเลขความรักนะคะ วันศุกร์เลขคนรักเลขความรักย้ำเลยรับรองเฮงนะอันนี้จะเป็นแนวทางกว้างๆนะคะหวังว่าคงจะถูกใจใครหลายๆคนเอาไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ